สำหรับข้อนี้ให้หาค่า r แล้วก็หาค่าเซตานะ ทางซ้ายมือของสมการเนี่ยเป็นจำนวนเชิงซ้อนอยู่ในรูปแบบเชิงขั้ว ทางขวามือเนี่ยเป็นจำนวนเชิงซ้อนที่อยู่ในรูปแบบทั่วไป มุมเซตาของเราคือปิดศูนย์ถึงปิดหนึ่งพาย สำหรับโจทย์ข้อนี้ควรจะต้องทำให้เป็นรูปแบบเหมือนกัน มันจะดูง่ายนะ ทำให้เป็นรูปแบบเชิงขั้วมันจะง่ายกว่า ทางซ้ายมือของสมการเนี่ยก็เขียนเป็นตัวย่อนะ R C I S สองเซตา ส่วนทางขวามือเนี่ยจะต้องทำให้เป็นรูปเชิงขั้วด้วย เพราะฉะนั้น ก็มาหาค่า r ก่อน r ของลบรูทสามบวก i นะก็ได้สอง หลังจากนั้นก็ไปหาค่า cos เซตา sin เซตา cos เป็นลบ sin เป็นบวก เพราะฉะนั้นต้องเป็นมุมที่อยู่ในควอดแรนต์ที่สอง ค่าเซตาของเราก็เลยกลายเป็นพายแล้วก็ลบกับพายส่วนหก ก็เลยได้มุมออกมาคือห้าพายส่วนหก เราก็จะรู้ละ ลบรูทสามบวก i ถ้าทำให้เป็นเชิงขั้วก็กลายเป็นสอง C I S ห้าพายส่วนหก ดังนั้นสรุปได้เลยว่า r ของเราเนี่ยก็คือสอง แล้วก็สองเซตาเนี่ยคือห้าพายส่วนหก ดังนั้นเซตาของเราก็เลยกลายเป็นห้าพายส่วนสิบสองนั่นเอง